สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาดูนะ การทำจากคำนามเอกพจน์ ให้เป็นคำนามพหุพจน์นะคะ ในการกหนึ่งนะ ในการกหนึ่งนะคะ มันจะมีกฎอยู่นะคะว่าถ้าคำนามของเราเนี่ยเป็นคำนามเพศชายนะ ที่ลงท้ายด้วยพยัญชนะ เราจะเติมสระอืยลงไปนะคะ ก็จะได้รูปพหุพจน์ แต่ถ้าเกิดว่าคำนามเพศชายของเราเนี่ยลงท้ายด้วยอี краткое หรือสัญลักษณ์กำกับเสียงเบา ให้เราแทนที่สองตัวนี้ด้วยสระอีนะ ถ้าเป็นคำนามเพศหญิงที่ลงท้ายด้วยสระอานะคะ ให้เราแทนที่สระอาด้วยสระอืย แต่ถ้าคำนามเพศหญิงของเราลงท้ายด้วยสระยา หรือลงท้ายด้วยสัญลักษณ์กำกับเสียงเบา ให้เราแทนที่สองตัวนี้ด้วยสระอี คำนามเพศกลางที่ลงท้ายด้วยสระโอ แทนที่สระโอด้วยสระอา คำนามเพศกลางที่ลงท้ายด้วยสระเย แทนที่สระเยด้วยสระยา อันนี้คือกฎที่เพื่อนๆจะต้องจำนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเวลาเราเจอบ่อยๆนะคะ มันก็จะจำไปได้เองนะ จนบางทีเราเนี่ยไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนกฎเปลี่ยนอะไรเนี่ยนะคะ คือมันจำได้อะนะ มันเป็นการแบบจำไปได้เอง โดยที่เราไม่ต้องมานั่งนึกว่าเอ้ยลงท้ายด้วยพยัญชนะนะเติมอืยอะไรอย่างเงี้ย ลงท้ายด้วยอานะเติมอืยอะไรเงี้ย บางทีมันพอเราเรียนไปเรื่อยๆนะคะ มันจะจำได้ขึ้นมานะ ทีนี้เรามายกตัวอย่างนะคะ เป็นคำนามผลไม้นะคะ Банан банан แปลว่ากล้วยนะ กล้วยเนี่ยลงท้ายด้วยพยัญชนะใช่ไหมคะ กล้วยเนี่ยเป็นเพศชายนะ การจะทำให้กล้วยหนึ่งลูกกลายเป็นกล้วยหลายลูกเนี่ย เราก็เติมสระอืยลงไปนะคะ ได้เป็น бананы นะคะ Апельсин апельсин ลงท้ายด้วยพยัญชนะ ทำให้เป็นเพศชายนะคะ ก็เติมสระอืยลงไปนะ ทำให้เป็นพหุพจน์ก็เติมสระอืยลงไปนะ ได้เป็น апельсины อันนี้แปลว่าส้มนะคะ Апельсин เนี่ยส้มลูกเดียว апельсины ส้มหลายลูกนะคะ นะ Ананас ананас สับปะรดนะคะ ลงท้ายด้วยพยัญชนะเราก็เติมสระอืยลงไปได้เป็น ананасы สับปะรดหลายลูก นะ Виноград виноград องุ่นนะคะ เราก็เติมสระอืยลงไป ได้เป็น винограды แบบนี้นะคะ лимон มะนาว лимон เติมสระอืยลงไป ได้เป็นรูปพหุพจน์เป็น лимоны лимоны นะคะนะ แตงโม арбуз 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 นะคะ ลงท้ายด้วยพยัญชนะเราก็เติมอืยลงไป กลายเป็น арбузы นะ คราวนี้นะคะถ้า клубника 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 เป็นคำนามเพศอะไร เพศหญิงใช่ไหมคะลงท้ายด้วย r นะ r เราก็ตัดสระ r ไปใส่สระอืยใช่ไหมคะ ตามกฎของเราแต่มันมีกฎการสะกดอยู่นะคะว่า ถ้า เราตัดสระ r ไปแล้วนะคะเจอ r พยัญชนะ แก คา คาเชีย ชา ชา อีกตัวหนึ่งคือ แจ เจ็ดตัวนี้นะคะเพื่อนๆต้องดอกจันเอาไว้เยอะๆเลยนะ เจ็ดตัวนี้ไม่สามารถจะสะกดด้วยสระอืยได้นะคะ ถ้าเราจะแทนที่ด้วยสระอืยเนี่ยไม่ได้เลยนะคะต้องเปลี่ยนไปแทนที่ด้วยสระอีแทน นะ เพราะฉะนั้น клубника ของเรานะคะต้องแทนที่ด้วยสระอี นะได้เป็น клубники นะคะ นะ дыня เมลอนนะคะ дыня ลงท้ายด้วยสระยาเป็นคำนามเพศหญิงใช่ไหม คำนามเพศหญิงของเราถ้าลงท้ายด้วยสระยาต้องแทนที่สระยาด้วยสระอีนะคะ แทนที่สระยาด้วยสระอีได้เป็น дыни дыни นะคะ นะ อันนี้ก็เป็นกฎ การเปลี่ยนของคำนามส่วนใหญ่นะคะ มันจะมี ข้อยกเว้นอีกเยอะแยะมากมายนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆก็ค่อยๆเรียนแล้วก็ค่อยๆรู้ไปเรื่อยๆนะคะ Яблоко яблоко ลงท้ายด้วยสระโอ เป็นคำนามเพศกลางใช่ไหมคะ กฎของเราคำนามเพศกลางลงท้ายด้วยโอ ต้องแทนที่โอด้วย r นะคะ กฎมันเป็นอย่างนั้น แต่คำนี้ก็ต้องใส่ดอกจันเอาไว้นะคะ Яблоко เนี่ยเราจะไม่ใช่ r และเราต้องแทนที่ด้วยสระ e แทนนะคะ แอปเปิลนะแอปเปิลแอปเปิลหลายลูกคือ яблоки яблоки นะคะ นะ ทีนี้คำว่ามะม่วงนะคะ манго манго เนี่ยมันเป็นคำน่าจะเป็นคำต่างประเทศนะ เพราะว่าคนรัสเซียเนี่ยเขาไม่มีใช่ไหม เพราะฉะนั้น манго เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเอกพจน์หรือพหุพจน์ก็ไม่เปลี่ยนรูปนะคะ <laughs> เป็น манго เหมือนเดิมนะ มะม่วงนะคะ โอเคนะ ทีนี้เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูข้อยกเว้นนะคะ ข้อยกเว้น เดี๋ยวมาดูข้อยกเว้นกันนะคะ ยกตัวอย่างให้เพื่อนๆบางคำนะ จะได้เห็นนะคะว่ามันบางทีมันก็มีคำที่ไม่เข้ากฎนะคะ คำว่าตานะคะ глаз glass เนี่ยมันเป็นรูปเอกพจน์ รูปพหุพจน์ของ глаз คือ глаза ลงท้ายด้วย r นะคะ ไม่ได้ลงท้ายด้วย e นะ r glass глаза นะคะ ถ้าคำว่า друг ที่แปลว่าเพื่อนนะ เพื่อนผู้ชายนะคะ друг รูปเอกพจน์ รูปพหุพจน์ของ друг คือ ตัวแกเนี่ยจะเปลี่ยนรูปเป็นตัวแซ แล้วก็ตามด้วยสัญลักษณ์กำกับเสียงเบา แล้วก็มีตัวยาเป็นตัวสะกด กลายเป็น друзья друг друзья นะคะ นะ คำว่า брат ที่แปลว่าพี่ชาย รูปเอกพจน์เนี่ย брат รูปพหุพจน์นะคะ มันจะมีตัวสัญลักษณ์กำกับเสียงเบาเพิ่มเข้ามาแล้วสะกดด้วยสระยา กลายเป็น братья братья นะคะ คำว่า лист ใบไม้ใบเดียว лист ใบไม้หลายใบ เหมือนกับ брат เลยต้องตามด้วยสัญลักษณ์กำกับเสียงเบาแล้วสะกดด้วยตัวยากลายเป็น листья листья อันนี้ใบไม้หลายใบนะคะ นะ คำว่า лес ที่แปลว่าป่านะคะ лес เอกพจน์เนี่ย лес พอรูปพหุพจน์กลายเป็น лиса лиса ไอ ตำแหน่งเน้นเนี่ยมันจะอยู่ที่สระอานะคะ สระเยเนี่ยออกเป็นสระอีนะ лес лиса นะคะ แล้วถ้า дочь дочь นะคะ ลูกสาว ลูกสาวนี่นะคะ คำนามเพศหญิงที่ลงท้ายด้วยสัญลักษณ์กำกับเสียงเบานะคะ เราจะแทนที่สัญลักษณ์กำกับเสียงเบาด้วยสระอีใช่ไหมคะ แต่ дочь เนี่ยยกเว้นนะ ก่อนที่เราจะ ใส่สระอีเนี่ยเราต้องเพิ่ม е กับ r เข้าไปก่อนนะคะ กลายเป็น дочери дочери นะคะ นะ мать ก็เหมือนกันนะคะคำว่าแม่นะ мать ลงท้ายด้วยสัญลักษณ์กำกับเสียงเบานะคะคำนามเพศหญิงลงท้ายด้วยสัญลักษณ์กำกับเสียงเบาเนี่ยนะคะ ก่อนที่เราจะแทนที่ด้วย e เนี่ยเราต้องเติม e r เข้าไปก่อนเป็น матери матери นะคะ นะ โอเคนะคะ งานคลิปนี้นะจุ๋มก็มาให้เพื่อนๆได้เห็นเป็น กฎกว้างๆนะคะของการเปลี่ยนจากรูปเอกพจน์เป็นรูปพหุพจน์นะสำหรับการกที่1ในภาษารัสเซียนะคะ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะ ถ้าเกิดท่านใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้จุ๋มด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากค่ะที่รับชมสวัสดีค่ะ